สวัสดีครับ ร้านผู้ใหญ่ออดไม้เก่านะครับผม วันนี้เรา พามาชมบ้านอีกสองหลังนะครับ วันนี้เราเอามาส่งลูกค้าที่จังหวัดอุทัยนะครับผม นี่ครับ แถววัดท่าซุงนะครับ ใกล้ๆเลยจากวัดท่าซุงมาหน่อยนึงครับ อันนี้ลูกค้าก็ เอามาเพิ่มอีกสองหลังนะครับ มันจะมีสามหลังนู้นนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมเอาคลิปลงไปแล้วนะครับผม ก็ วันนี้ก็มาเพิ่มอีก เป็นสองหลัง ครับ ตอนนี้ก็เป็นห้าหลังแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาดีด ดีดขึ้นสองเมตรนะครับ หลังนี้ครับสองหลังนี้นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วหลังหนึ่งนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะ ดีดขึ้นอีกหลังหนึ่งนะครับผม นะครับขนาดของตัวบ้านนะครับ สามคูณเจ็ดเมตรนะครับผม นะครับ ดีดขึ้นสองเมตรครับ ก็มีระเบียงด้านหน้านะครับ จะมีบันไดขึ้น ด้านหน้าแล้วก็ ด้านหลังก็จะมี เป็นห้องน้ำนะครับผม แล้วก็ห้องห้องครัวเล็กๆนะครับ ไว้วางตู้เย็นวางพวกไมโครเวฟอะไรนี้ได้นะครับ ส่วนรายละเอียดด้านบนเนี่ยเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะครับ ตอนนี้ก็ให้เขาประกอบบันได ดีดขึ้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม เดี๋ยวพาเข้าไปดูรายละเอียดด้านในนะครับ อันนี้ให้ดู ภายนอกก่อนนะครับ หน้าต่างก็จะเป็นทรงนะครับ สวยนะครับผมเป็นงานไม้ฝานะครับ ไม้ฝาตีเรียบเลยนะครับผม นะครับอันนี้ก็ เป็นทรงจั่วปัญญานะครับ หลังคาซ้อนนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียม ทำเสานะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผม มองไปหน้าหน้าตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นแบบแม่น้ำนะครับผม บรรยากาศได้บรรยากาศมากครับ ติดริมแม่น้ำเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับผม ตอนที่ประกอบบันได นะครับ เก็บรายละเอียดเดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะครับ โอเคครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาดูงานเราได้ครับ เรามีอยู่สองสาขานะครับ มีที่สาขาระยองแล้วก็นครสวรรค์นะครับผม นครสวรรค์ก็จะเป็น ฐานผลิตของร้านเรานะครับ เราผลิต บ้านแล้วก็เอาไปตั้งโชว์ขายที่ ระยองนะครับผม งานก็จะเป็นงานแบบเดียวกันเลยนะครับ นี่เรามีฐานผลิตเป็นของตัวเองนะครับผม ครับ ช่อง YouTube ที่ทำนี่ก็คือเราก็ทำกันเองนะครับ ครับ ก็ทำกันเองถ่ายกันเองนะครับ ก็ใช้มือถือนะครับถ่ายนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็จะเอาไปปรับปรุงนะครับ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ตอนที่ประกอบบันไดชานพักสามารถขึ้นไปบนบ้านได้เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดในตัวบ้านนะครับผม โอเคครับ อันนี้เป็นบันไดห้าขั้นนะครับ มีชานพัก อันนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ จะเจอแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม มาก็ ตรง ซ้ายขวานี่จะเป็นเก้าอี้พนักพิงนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะอยู่ที่ เมตรห้าสิบนะครับผม นะครับ ลึกเมตรห้าสิบกว้างสามเมตร นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ประตูบานหน้าต่าง แบบ เปิดปิดนะครับผม เป็นบานพับนะครับ เข้ามาห้องนอนตรงนี้จะเป็นห้องนอน นะครับเป็นหนึ่งห้องนะครับผม ขนาดสามคูณสี่เมตรนะครับ ก็มีบานหน้าต่างก็จะเป็นบานเลื่อนทั้งหมดนะครับผม อันนี้จะเป็นบานแบบทรงยาวนะครับ นะครับ ก็ตีฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมพร้อมระบบไฟเหมือนเดิมครับ มีตู้ไฟให้ด้วย นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานไม้ฝานะครับผม กู่นอกกู่ในนะครับ ให้เป็นงานไม้ฝา ตรงระหว่างห้องที่จะไปห้องน้ำก็จะมีประตูบานเลื่อนนะครับ เดินเข้ามาจะเป็นตรงนี้จะมีพื้นที่ว่าง อ่าเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำอันนี้เรา ใส่ระบบไฟให้ลูกค้าเรียบร้อย แล้วก็ ปูแผ่นกันน้ำนะครับ ผมใส่ สมาร์ทบอร์ดนะครับผม อันนี้สุขภัณฑ์ลูกค้าก็ไปติดต่างหากนะครับ นะครับ มีไฟดาวไลท์นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะมีประตู อ่า เป็นหน้าต่างนะบานเลื่อนเปิดออกไป ครับ รับลมได้ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ด้านข้างนี้ก็มี เป็นบานเลื่อน ครับผม โอเค อันนี้จะเป็น ตัวนี้ก็จะมีบานหน้าต่างนะครับ เพื่อรับลมได้เหมือนกัน นะครับ บานหน้าต่างรอบเลยนะครับ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อีกหลังหนึ่งก็ จะเหมือนกันนะครับผม ครับเหมือนกัน งานไม้ฝาเหมือนกัน ครับกุนอกกุใน มีระบบไฟมีไฟกิ่งให้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตอน ลงเงาพื้นนะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ ลงเงา ในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ ให้ดูครับ เงามากครับผมอันนี้คือโชว์ลายไม้นะครับ ไม่กบลายไม้นะครับเวลาเราลงเงาครับ ยิ่งขัดให้เนียนเท่าไหร่นะครับเวลาลงเงาเนี่ยจะขึ้นมากครับผม ในห้องนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดประตูก็เหลือ ด้านระเบียงนะครับผมตรงระเบียงแล้วก็ บันไดนะครับ ที่ต้องเก็บรายละเอียด ลงเงานะครับผม โอเค ครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยมาแล้วนะครับผม ลงเงา บันไดนะครับพื้นชานพักนะครับผม พวกบันไดนะครับ ชานพักแล้วก็ บันไดขึ้นนะครับผม เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เก็บของกลับบ้าน หลังนี้ก็ ลงเงาพื้น ชานพักนะครับ บันไดนะครับผม แล้วก็ระเบียง เรียบร้อย นะครับ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของร้านเรานะครับ วันนี้ก็ขอบขอบขอบคุณนะครับผมที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ